ล้นหลามกับของแจกหน้างานกันไปแล้วนะครับก็ได้เวลามาล้นหลามกับความฮาแล้วก็ความสนุกบนเวทีกันบ้างวันนี้เป็นคิวของคู่หูดูโอจากแดนใต้ครับมาชุมพรทุกครั้งก็ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจะสนุกสนานกันขนาดไหนไปพิสูจน์กันเลยครับ
ใต้แสงไฟเธอโยกซ้ายโยกขวาเด้งไปข้างหน้าแล้วเด้งมาหลังที
ดึงถึงใครมองไม่ดี
ไอเรื่องแบบนี้มันต้องดูที่ใจ จากโนรามาเป็นโคโยตีโนราโยตีแม่โนรีเท้าไฟ เต้นกินรำกินทำไป
พอแก่แม่เท่าพอได้โยสบา
ไม่ได้ขายร่างกาย
ย
ขายแต่ดึงดึงดึง ที่ไม่อยากไปน้องก็คงทราบใจอยากไปรับน้องเหมือนทุกวันแต่ไอ้เทงและเพื่อนรักของพี่มันมาชวนถึงทีพี่เลยเกรงใจมัน ไอ้เทงมันชวนเลยย้วนย้วนไปกับมัน
ไอ้ทิ้ง
ไอ้เทงมันชวนเลยย้วนย้วนไปกับมัน ก็เลยเป็นคนขาดทุนมาเดินชุนน้ำตาไหล เลี้ยงดูให้อยู่บายสุดท้ายเธอมาหลอกกัน
อย่าคิดมากน้องเบาเว้ยขาดทุนไปแค่บางวัน แต่เราเข้มแข็งขึ้นมาครั้น อกหักดีกว่ารักไม่เป็น
โหลดใครมารักสักคนได้ไหมให้ไปไหนกันหมด โลกใบเงาเงาหรือมีแต่ฉันคนเดียวที่ยังโสดก็ใคร
โหลดใครมารักสักทีได้มายอมยกใจให้โอ
ไอ้ยะไร บ้านที่ดินรถหมดที่มีสิโหลดแฟนให้ที่ได้ มา อย่าเต้นเยอะ
นี่แค่เริ่มต้นความสนุกกับโกไข่กับนายสนเท่านั้นนะครับความพิเศษยังมีอีกเพียบจะพิเศษยังไงห้ามพลาดการติดตามชมพรุ่งนี้ครับสำหรับกิจกรรมครั้งต่อไปเราจะไปจัดกันในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ครับที่ตลาดนัดแม่บุญมาหลังสถานีขนส่งอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ไปสนุกกับงานคาราวานแฟนทีวีสัญจรกันเยอะๆนะครับ
เขาเดือน 12ยิงสาลม